มันตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะนะคุณผู้ชมฮะ ตรงจุดนี้เป็นแอ่งกระทะนะสัญญาณไม่รู้ว่าไมค์โดนน้ำแล้วมันช็อตไหมครับคุณผู้ชม เสียงตอนนี้ยังปกติอยู่ไหมฮะ รอดปลอดภัยอีกคันหนึ่งแล้วฮะ
รถประชาชนจับค่ะ เอ้ยน้ำตาจะไหล
ตอนนี้อาจารย์ชัชชาติ ลงมาช่วย รถตู้โดยสารนะครับผู้ชม ซึ่งด้านหลังมีอาจารย์ชัชชาตินะฮะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงสำนักงานฝ่ายโยธาบางเขนสำนักงานระบายน้ำ กรุงเทพมหานครช่วยดันกันตอนนี้คุณผู้ชมฮะรอดแล้วคุณผู้ชมฮะ ตอนแรกรถไปไม่ไหวรถจอดนิ่งเลยนะฮะ
คันนั้นไหวไหม เอาหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย
ตอนนี้ <laughs> รถของสำนักงานเขตดอนเมืองเข้ามาช่วย
ดอนเมืองมาช่วยค่ะ
ดอนเมืองมาช่วยบางเขนแล้วรถบางเขนเสีย
ท่านผอ.อนันตพงศ์ค่ะท่านผอ.เขตดอนเมืองเอารถมาช่วยนะคะ
อ๋อผอ.เขตสำนักงานเขตดอนเมือง
แล้วก็วันนี้มีผอ.เขตจตุจักรก็มาช่วยด้วยค่ะผอ.พันเลิศค่ะ
อ๋อเขตข้างเคียงมาช่วยกันหลาย
ค่ะมากรุงเทพเหนือค่ะมาช่วยค่ะ
อ๋อโซนกรุงเทพเหนือนะครับ
ค่ะ
กลุ่มสำนักงานเขตโซนกรุงเทพเหนือ
ค่ะ
เข้ามาช่วยเขตบางเขนที่ พูดตรงๆสถานการณ์ตอนนี้ยังวิกฤตอยู่นั่นแหละแต่ว่า
ค่ะ
อีกภาคส่วนหนึ่งคือ สำนักงานระบายน้ำก็ยังเร่งพร่องน้ำลงคลองบางบัวนะครับ เจ้าที่อีกฝ่ายหนึ่งก็มาอำนวยการจราจรนะครับมาคอยช่วยเหลือ รถประชาชนจอดเสีย นะครับลุยน้ำแล้วเสียแต่ว่าตอนนี้รถบางเขนไม่ใช่รถดอนเมืองเสียอยู่ตอนนี้อาจารย์ชัชชาติช่วยกันเข็นอยู่ตอนนี้เอาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ค่ะ
เจ้าที่ทำงานก็ต้องการกำลังใจเพราะฉะนั้นใครที่อยู่บนถนนนะครับแล้วยังไม่ถึงบ้าน ใจเย็นๆตอนนี้ทุกคนเจอในสถานการณ์เดียวกันนะฮะเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเพราะฉะนั้นใจเย็นๆให้กำลังใจกันไม่มีใครอยากให้เกิดสถานการณ์แบบนี้แน่นอน ทุกคนอยากกลับถึงบ้านเร็วๆนะฮะ